สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำทีมในการผ่าน dungeon ตัวของชิลนะครับผมที่เราเนี่ยจะฟาร์มเพิ่มเติมกันนะครับรอบนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำทีมที่จะเอาไว้ผ่านตัวของชารอนระดับ Inferno กันนะครับตัวนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนนั้นก็คงจะติดกันอยู่พอสมควรเหมือนกันเนื่องจากว่าบอสเนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับตั้งแต่การแจก dot ที่ค่อนข้างมหาศาลนะครับแล้วก็ความถึกนะครับเพราะว่าตัวของบอสตัวนี้เนี่ยจะไม่มีในเรื่องของการติด ซี ซี นะครับก็เลยทำให้บางคนเนี่ยเล่นลำบากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมีทีมแนะนำแบบไหนนะครับสำหรับผู้เล่นแน่นอนว่าใช้งานได้ทุกคนเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีตัวไหนที่ทุกคนเนี่ยจะไม่มีนะครับเพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยสายฟรีหาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับถ้าพร้อมรับชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level ไฟว์ Channel กันด้วยนะครับ หลักๆเนี่ยทีมการลงชารอนนะครับผมทีมที่ผมใช้งานอยู่ณตอนนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอกาสผ่านมันอาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ทีมที่ใช้ผ่านเนี่ยก็ตัวละครจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนี้เลยนะครับตัวละครทั้ง สี่ ตัวนี้เนี่ยมีบทบาทที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเอาแบบว่าเน้นหนักๆเลยเนี่ยก็จะเป็น สาม ตัวละครด้วยกันที่เราเนี่ยอาจจะต้องทำให้ครบตามเงื่อนไขนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเล่นลำบากเนาะส่วนอีกตัวละครหนึ่งอย่างตัวของวาเลเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เอามาเพื่อแจก buff อย่างเดียวไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับขอแค่ให้น้องเนี่ยมานั่งลูกบอลให้อยู่นานๆเพื่อที่จะแจก buff damage ให้กับตัวของดิตติ้งก็คือแค่นั้นก็เป็นประโยชน์ละนะครับ ตัวละครทั้ง สี่ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่เน้นหนักสุดๆเลยเนี่ยก็จะมีตัวของดิตติ้งถ้า damage ไม่พอเนี่ยส่วนใหญ่มันจะปิดบอสไม่ทันนะครับ ก่อนที่บอสเนี่ยมันจะเข้าร่างสุดท้ายแล้วมันจะโถม ซี ซี ใส่เราอย่างพวก skill DoT ใส่เราเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะครับ อันนี้ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลย กับตัวที่สองน้องชาชินะครับ ชาชิเนี่ยทำไว้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่หลักๆเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการมี speed ให้เพียงพอที่จะนำมาเปิดอ่าตัวของ buff กันสถานะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเปิดไปก็ต้องลุ้นกันอีกอยู่ดีนะครับ เพราะว่าตัวของดอกไม้ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการลด buff ด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่เขาโจมตีมาเนี่ยจะมีการลบ buff ต่างๆของเราออกไปนะครับจำนวนหนึ่ง buff ด้วยกันเนาะ อันนี้ถ้าหากว่าไปลบ buff โดนที่เป็นการสถานะก็สวยนิดนึงนะครับ กับตัวสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็น key หลักของทีมเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับผมอย่างตัวของฟูชีนะครับฟูชีเนี่ยมี Impact ในการเล่นในด่านนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมตั้งแต่ในเรื่องของการเพิ่ม speed ให้กับทีมนะฮะมีในเรื่องของการเปิดโล่และการ heal ให้กับทีมบอกเลยว่าทำให้ทีมเนี่ยตายยากมากๆนะครับตัวละครฟูชีเนี่ยจะเป็นอีกตัวนึงที่สำคัญมากๆเลยนะครับทีมหลักๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเล่นไว้ประมาณนี้เนาะถามว่าเวลาที่เราปิดบอสเนี่ยจะใช้เวลานานมากไหมนะครับก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง หลักๆเนี่ยตัวละครตัวผมนั้นจะให้ดิตติ้งเนี่ยยิง skill สามทั้งหมดสามรอบด้วยกันก็คือสามรอบเนี่ยบอสจะตายเกือบๆพอดีเลยนะครับก็จะประมาณนี้แหละอันนี้ก็จะให้ดูในเรื่องของรูปแบบทีมตัวอย่างนะครับผมที่จะใช้งานในการเล่นนะครับรูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้เนาะส่วนวาเลเรียนอย่างที่บอกเลยนะครับว่าไม่มีอะไรมากนะครับจัดลงจัด rune เนี่ยผมก็จัดมาแบบเฉยๆนะครับผมก็คือไม่ได้ fix ตัวมันมากขนาดนั้นไม่ได้ fix ในเรื่องของ speed นะครับขอแค่มีเลือดก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนของอนิมัสเนี่ยจะใส่ตัวอะไรก็ได้ด้วยซ้ำนะครับตอนแรกเนี่ยก็ใส่เป็นตัวอื่นมานะครับตอนนี้ก็ใส่ลิงมาเพราะว่าดึงมาจากของมีอามาอีกทีนึงเนาะก็เลยเป็นรูปภาพตามนี้นะครับอ่ะนี่เดี๋ยวให้ดูจนจบรอบนี้เลยละกันนะครับรอดิตติ้งยิง skill สามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะจบพอดีเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมชารอนนะฮะอัตราการผ่านจะอยู่ที่เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับทีมผมตอนนี้นะจะอยู่ที่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเลยนะครับผมเพราะว่าเล่นไปเจ็ดรอบก็คือตอนนี้ผ่านไปเจ็ดรอบแล้วนะครับเข้าสู่รอบที่แปดเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวละครกันนิดนึงนะครับว่าใช้ตัวอะไรใส่ rune ยังไงกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวที่เราต้องเน้นเยอะๆเลยก็คือตัวของดิตติ้งนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างทำเยอะหน่อยแล้วก็ option ของ rune เนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปนะครับผมนิดหน่อยสำหรับคนที่เล่นกับตัวละครที่มี debuff อย่างตัวของคลอสอะไรพวกนี้อาจจะต้องเปลี่ยน rune นะครับ rune หรือว่าโมดูลนะครับเริ่มกันที่ตัวของโมดูลก่อนตอนนี้เนี่ยผมจะใส่เป็นสามเซตละเพิ่งไปแก้ rune มาใหม่นะครับเพราะว่าตอนที่เอาไปเล่นด้านอื่นๆรู้สึกว่า damage มันยังน้อยไปนิดนึงก็เลยใส่เป็นทั้งหมดสามเซตนี้นะครับจะมีออสล็อก สิบสอง ชิ้นเพื่อเพิ่ม เอ ที เค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับอันที่สองเป็น Harvard นะครับ ทั้งหมด แปด สล็อตนะครับ ก็เป็น เก้า สล็อตนั่นแหละนะครับผม มันเกินมาช่องหนึ่งอยู่แล้ว จะมีในเรื่องของการบวกพลังโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะยิงแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทะลุ def นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Fully Eight นะครับ เป็นเซตที่สาม สำหรับใครที่อ่าไปดูไกด์ผ่านเทเลมาตอนมาแล้ว แล้วก็เริ่มฟาร์มกันได้แล้วเนาะ ก็ให้ใส่เป็น Fully Eight ไปด้วยนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็หาได้จากดันนิโคนาน่า ซึ่งผมเองเนี่ยก็ทำไว้ให้แล้วเช่นกันนะครับสำหรับการผ่านเนาะ อ่ะ ตรงนี้เองเนี่ยก็ใส่ไว้ทั้งหมด หก ชิ้น เพิ่ม crit rate สิบสอง แล้วก็ crit damage ยี่สิบเปอร์นะครับ ตัวของ rune ดิตติ้งเนี่ยออฟรองหลักๆนั้นใช้อะไรบ้างนะครับ ออฟรองเอาเป็นด้านขวาก่อนละกันนะครับ ด้านขวาที่เป็นออฟหลักเนี่ยผมจะใส่เป็นโบนัส เอ ที เค หนึ่งอัน เพราะว่าไม่มี crit damage นะครับ ก็เลยใส่เป็นอันนี้ ถามว่าแย่ไหม เอาจริงก็ไม่ได้ยิงเบาขนาดนั้นนะครับ ก็ยิงแรงมากๆเหมือนกันเนาะ หนึ่งช่อง ตอนนี้เนี่ย crit rate ลดมาเหลือแค่หนึ่งอันแล้วนะครับ เพราะว่าพอใส่เป็น Fully Eight เนี่ย มันทำให้อัตราการ crit เนี่ยของเราค่อนข้างที่จะเกินร้อยนะครับ ผมก็เลยใส่เป็น crit rate แค่หนึ่งช่องก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวของ crit damage นะครับผมอีกช่องหนึ่งทั้งหมด สาม อันเนี่ยก็คละกันเลยอย่างละหนึ่งช่องนะครับ ส่วนออฟรองนะครับผมที่เป็นออฟแถวด้านล่างหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ crit rate เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าหากว่ามี crit damage เปอร์เซ็นต์ได้ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีนะครับ แต่เอาจริงเนี่ยเนื่องจากว่าผมเนี่ยยังไม่ได้หา rune ไว้เยอะมากขนาดนั้น ตัวของ option รองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ดี แล้วก็ยังไม่ได้สวยขนาดนั้น ถ้าหากว่าเพื่อนๆหาได้นะครับ ก็แนะนำว่าเป็นสามออมนี้นั่นแหละนะครับ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ crit damage หนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็ crit rate อีกหนึ่งช่อง ถ้าหากว่ามีติด speed ไว้ด้วยก็จะดีนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยเดิมทีมันเป็นตัว damage เนี่ยมันจะทำ speed ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีติดไว้บ้างก็ดีนะครับผมอ่ะ speed บวกหลังอยู่ที่ หกสิบเจ็ด หน่วยนะครับถือว่าค่อนข้างน้อย stat โดยรวมก็จะประมาณนี้ ส่วนสัตว์เลี้ยงของดิกติ้งนะครับ อันนี้เนี่ยทำไว้เยอะหน่อยเพราะว่าทำไว้นานแล้วนะครับ ก็จะมีช่องแรกเป็นบวก เอ ที เค สามสิบ เปอร์ อันนี้เนี่ยก็ใส่ไว้เยอะมาก อันนี้เนี่ยช่องที่สองผมใส่เป็น crit rate พอผมใส่เป็น crit rate เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถใส่ rune crit rate แค่ช่องเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครใส่เป็น crit rate สองช่องเนี่ยก็ให้มาปรับตรงออฟสองเนี่ยเป็นตัวของ crit damage แทนนะครับ แล้วก็ช่องที่สามนะครับใส่เป็น Disorder Damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงกับธาตุของเขาพอดีนะครับผมก็จะทำให้ตัวของ Ditting ที่เป็นสีม่วงเนี่ยยิงแรงขึ้นอีกนะครับ หลักๆก็จะใช้เป็นสามออฟนี้ทำเยอะหน่อย เพราะว่าถ้ามันยิงไม่แรงเนี่ยบอกตามตรงว่าถ้าหากว่าปิดบอสได้ไม่ครบภายในสาม turn ที่เขาออก ulti ได้เนี่ย จะแย่เพราะว่าชารอนเนี่ยมันจะ debuff แบบรัวๆนะครับดอกไม้มันจะวิวัฒนาการเต็มขั้นนะครับผมต่อมาตัวที่สองนะครับ key หลักอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวของฟูฉีนะครับตัวนี้เนี่ยต้องเน้นหนักเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวที่ save เพื่อนได้ค่อนข้างดีมากนะครับและอาจจะทำลำบากนิดหน่อยเพราะว่าตัวน้องเนี่ยจะค่อนข้างใช้ค่าสถานะหลายค่ามากเลยนะครับอันดับแรกเลยสำหรับคนที่ไม่ได้อัพศักยภาพตัวของ skill สามให้เต็มหรือว่าให้ได้เยอะๆเนี่ยนะครับผมก็อาจจะต้องใช้ตัวของ rune ที่ต้องช่วยกันหน่อยนะครับผมนั่นก็คือตัวของหนึ่ง Time Weave นะครับตัวของ Time Weave เนี่ยเวลาที่เราเข้า turn นะครับมันจะทำให้ตัวละครของเรามีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด cooldown ของ skill ของเรานะครับผมทั้งหมดหนึ่ง turn ด้วยกันมันจะทำให้ตัวของตัวละครตัวนี้วนมาใช้ skill ที่สามได้เร็วขึ้นนะครับผมถ้าหากว่าติดเนาะอ่ะอันนี้เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมากนะครับต่อมา rune ประเภทที่สองก็จะใส่เป็นตัวของ Swift Rush นะครับเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้แน่นอนว่าเป็นตัวละครที่ต้องมี speed เยอะๆด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าหลายๆ skill ของเขาเนี่ยที่จำเป็นที่จะต้องนำมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกตินะครับจะช่วยเร่งเกจ turn ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกครั้งที่โจมตีหรือมาเปิด buff skill สามที่มอบ speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมมอบโล่นะครับผมและทุกครั้งที่เพื่อนเข้า turn เนี่ยก็จะได้รับโล่เพิ่มเติมมาด้วยขณะที่มี skill นี้อยู่นะครับส่วน skill สองเนี่ยก็คล้ายๆกับ skill หนึ่งนะครับแต่เป็นการยิงสามครั้งนะครับซึ่งจะแรงขึ้นตาม max เอช พี ของเขาแน่นอนว่าเราไม่ได้เน้นทำ damage อยู่แล้วเราเน้นแค่เอามา boost ในเรื่องของเกจของตัวละครให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็เลยต้องค่อนข้าง balance stat นิดนึงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเอาเป็น op ด้านขวาก่อนละกันเนาะพอรู้สองเซตแล้ว op ด้านขวาถ้าหากว่าหาได้ให้ใส่เป็นโบนัส เอช พี ทั้งหมดเลยทั้งสามช่องนะครับขอเป็นโบนัส เอช พี หมดเลยทั้งสามช่องนะครับอันนี้ก็คือจบสั้นๆง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับต่อมาส่วนเรื่องของออฟรองเนี่ยถ้าหากว่าทำได้อีกแล้วนะครับออฟรองถ้าเป็นไปได้อะไรก็ได้นะครับออฟเนี่ยไม่สนใจขอแค่ลง speed ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้และเน้นว่าลงทุกช่องนะครับผมอ่ะถ้าหาได้นะส่วนตัวผมก็ยังหาไม่ได้หรอกเพราะว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้ฟาร์ม rune เท่าไหร่ไปฟาร์มอนิมัสซะเยอะนะครับก็เลยไม่ได้ไปหา rune เยอะมากหลักๆก็จะใส่ในแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีเพียงแค่บวกหกเท่านั้นนะครับบางชิ้นก็ไม่มีเลยมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่บวกสิบสองนะครับชิ้นนี้เนี่ยก็ได้แค่หกนะครับชิ้นนี้ก็ไม่ได้เลยนะครับได้แค่สามนะครับอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีติดเลยด้วยซ้ำนะครับหลักๆเนี่ยถ้าหากว่าทำไว้ได้ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบก็พอใช้งานได้ดีแล้วแต่ถ้าหากว่าได้เยอะกว่านั้นเนี่ยก็จะยิ่งดีมากๆขอแค่ติด speed เยอะๆแค่นั้นก็คือจบนะครับ ต่อมาในเรื่องของเชลนะครับ เรื่องของเชลเนี่ยก็เป็นตัวที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เชลเนี่ยผมขอเน้นเลยว่าควรจะเป็นเจ้าตัวของลิงนะครับผมลิงตีกลองนะครับฟอร์ติซิโมตัวนี้นะครับผมลิงตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความสามารถที่เวลาที่เราเนี่ยเข้า turn นะครับทุกครั้งที่เขาเก็บ stat ในเรื่องของการ heal เอาไว้แน่นอนว่า เวลาที่ monster ตีมาใส่ตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเขาจะมีการเด้งเลือดอยู่แล้ว แล้วตัวของ heal ส่วนเกินที่ได้รับมาเนี่ยลิงตัวนี้เขาก็จะเก็บไว้นะครับพอถึง turn ของเขาเนี่ยจะทำการปล่อยนะครับผม effect heal แล้วก็ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมและ heal ค่อนข้างที่จะแรงมาก เพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาเก็บ stat เลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วน op หลักๆเนี่ยก็จะใช้เป็นหนึ่ง เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับเน้นหนักเลย สอง ก็จะเป็นตัวของ speed ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่ายังไม่เยอะพอ แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเยอะพอแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นอันอื่นก็ได้ ก็จะมีอัตราการเพิ่มการ heal เพิ่มขึ้น หรืออัตราการมอบโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น choice ที่เราเนี่ยสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยแนะนำว่าใส่เป็น speed ดีกว่านะครับ ต่อมาช่องที่สามเนี่ยผมขอเน้นเลยว่าถ้าหากหาได้ควรหาตัวของ Synergy นะครับ ความสามารถนี้เนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกที่เวลาที่ตัวละครตัวของเราเนี่ยทำการมอบโล่ หรือว่าทำการ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ จะทำให้ตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดจะอยู่ที่ ห้า stat นะครับ แต่ข้อเสียของ Synergy เนี่ยก็คือมันรียากหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวของ buff เนี่ยจะเริ่มต้นที่สีทองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารีเนี่ยผมหมดไปประมาณ สาม ล้านนะครับ กว่าจะรีติด แถมรีติดแค่สีส้มด้วย มันรีไม่ติดสีแดงนะครับ อันนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ตัว damage เราเนี่ยเล่นได้ดี แล้วก็ยิงได้แรงยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับตัวของ Synergy เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของฟูฉีนะครับ ต่อมานะครับน้องค้อนไม่มีอะไรมากนะครับ น้องค้อนเนี่ยหลักๆทำ เอ ซี ซี ไว้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม แล้วก็ตัวของ speed เนี่ยก็ให้เยอะๆหน่อย เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้า turn ได้เร็ว แล้วก็มาเปิด skill buff skill สาม ซึ่ง buff skill สามเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกันสถานะผิดปกติ ถ้าหากว่าเขามี เอ ซี ซี เยอะแล้วติด Critical Success เนี่ยจะทำให้ตัวของการสถานะเนี่ยจะอยู่ได้ถึง สอง turn ด้วยกันนะครับ แถมในเรื่องของการเพิ่ม defense เองเนี่ยก็จะอยู่ได้ถึง สาม turn นะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ดวงซวยโดนต้นไม้เนี่ยลบ buff ออกหมด อันนั้นก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะเล่นสบายมากยิ่งขึ้นเนาะ rune ที่ใส่อันนี้เนี่ยผมดึงมาจากตัวของ Cross นะครับ ก็จะเป็นตัวของ Off Time Weave สิบสอง ช่อง แล้วก็จะมีตัวของ Sweep Rush อีก สิบสอง ช่องเหมือนกันนะครับผม อ่ะเหมือนเดิมนะ Time Weave เอาไว้ลด cooldown skill แล้วก็ตัวของ Sweep Rush เอาไว้เพิ่ม speed นะครับ เพราะว่าตัวของ skill สามของชาชิเนี่ยก็จะมี cooldown ที่ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ทั้งหมด สี่ turn ด้วยกัน ส่วนศักยภาพถ้าหากว่าอัพได้นะครับ ก็เน้นอัพตัวของ skill สามก่อนให้เต็มเป็นอันดับแรก ต่อมานะครับ อัพตัวของ skill หนึ่งนะครับ เพื่อเอา speed สองช่องนี้นะครับ เอามาดัน speed เพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้คาดหวังว่าตีแล้วเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยคีเบาลงนะครับ เน้นแค่เอา speed เพราะว่ามันใช้เยลลี่ม่วงเนาะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถอัพได้ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ตัวละครตัวนี้ ส่วนตัวของ Shell ที่ใส่เนี่ยผมจะใส่เป็นตัวของกิกะไบต์นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของอ่าแจ็คเกิลการ์ดนะครับ เพราะแจ็คเกิลการ์ดเนี่ยมันบวก speed เนาะซึ่งตัวทีมเราเนี่ยมันมีตัวเพิ่ม speed อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้กิกะไบต์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยหนึ่งมี buff speed อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่มี buff กับสองนะครับศัตรูออกอ่า action สามครั้งเราก็จะได้ turn เพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันทำให้ตัวละครตัวนี้เข้า turn ได้เร็ว และออกมาแจก buff skill สามให้กับเพื่อนได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วน option นะครับผมจะเอาเป็น Def หรือ เอช พี ก็ได้ในช่องแรก ช่องที่ สอง ใส่เป็น speed แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ช่องที่ สาม เอาเป็นอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Effect เอ ซี ซี ตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้ เอ ซี ซี เริ่มต้นมันใช้ได้ดีนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าดึงมาจากตัวอื่นเนาะ แต่ถ้าหากว่าให้ดีก็หาเป็นตัวของ damage ที่ได้รับลดลงก็ได้เช่นกันนะครับผม อันนี้เนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคนะครับ สาม ตัว สุดท้ายวอลเลเรียนนะครับ จริงๆวอลเลเรียนเนี่ยเคยทำไกด์ในเรื่องของตัวละครมาแล้วเช่นกันนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าอันนี้เนี่ยตอนที่ผมใช้อยู่ก็คือไม่ได้ใช้เหมือนตอนที่ทำไกด์นะครับ เพราะว่าดึงมาจากชาวบ้านเขาอีกทีหนึ่ง ของที่ใส่เนี่ยก็จะใส่เป็นประมาณนี้เลย สาม ชิ้น เป็น Wellspring สิบสอง ช่องนะครับ บวก เอช พี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เขาเนี่ยมอบโล่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ กับอีกอันหนึ่งนะครับผมใส่เป็นเคียว แปด ช่องนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะฮะ เอาจริงตัวมันไม่ค่อยได้ฮิวอยู่แล้ว ถ้าเลือดไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆก็เน้นเลือดเป็นหลักให้เยอะๆนะครับ ส่วน speed เนี่ยมีเท่าไหร่ก็ได้ ด้านขวาก็ใส่เป็น off เลือดหมดเลยนะครับผมเอาเท่าที่มี ส่วนตัวของเชลเองเนี่ยก็อันนี้ก็ดึงมานะครับ จริงๆไม่ควรจะใช้ตัวของฟอร์ติซิโมเหมือนกันนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยไปใส่เป็นตัวอย่างกิกะไบต์หรือว่าตัวของอาร์ติซานหรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผม แต่ถ้าหากว่าไม่มีจริงๆเนี่ยใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ ก็คือได้หมด เพราะว่าวาเลเรียนเนี่ยไม่ได้ fix มากขนาดนั้นอย่างที่บอกไปเนาะ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่าทีมที่ใช้ลงเนี่ยผ่านแบบนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ลงไป แปด รอบนะครับ แพ้ไปศูนย์ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปลงกันให้ดูอีกทีนึงละกันนะครับ ว่าตัวของรูปแบบของการเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็จะอธิบาย skill ของบอสเพิ่มเติมด้วย เพื่อบางคนจะเอาไปปรับเปลี่ยนทีมเพิ่มเติมหลังจากนี้เนาะ อธิบาย mechanic บอสง่ายๆแบบสั้นๆนะครับ ดอกไม้ด้านซ้ายและด้านขวาเป็นตัวที่น่ารำคาญนะครับ หนึ่ง เราจัดการไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้านทาน damage แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ทุกครั้งที่เขาเข้า turn เขาจะโจมตีมาหาเรา แล้วก็จะมีการลบ buff นะครับผม หนึ่ง buff แก่เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ กับจะมีการแจก damage DoT ทั้งหมด หนึ่ง stack ด้วยกันนะครับ และทุกครั้งที่ฝั่งเราเนี่ยติด DoT ครบ แปด ครั้ง ดอกไม้จะวิวัฒนาการ หนึ่ง รอบนะครับ จะวิวัฒนาการได้ทั้งหมด สอง รอบด้วยกัน ถ้าหากว่าเป็นร่าง สาม ขึ้นมาเนี่ยจะแจก DoT ทีละ สอง stack นะครับผม ส่วนตัวของชารอนสั้นๆง่ายๆนะครับ skill เขาเนี่ยเวลาเข้า turn จะโจมตีสร้างความเสียหายแก่ฝั่งเรานะครับ แล้วก็มีแปะ DoT เพิ่มเติม ทุกครั้งที่ทีมเรามี DoT เยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับผม damage DoT ก็จะแรงขึ้นเท่านั้น แล้วก็ตัวของดอกไม้เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตรงที่ว่าทุกครั้งที่ทำ damage DoT ได้หรือว่าวิวัฒนาการไปเนี่ยก็จะทำให้ damage DoT นั้นแรงขึ้นนะครับ เอาแบบสั้นๆง่ายๆแค่นี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เปิดมาวาเลเรียนก็เปิดโล่ก่อนนะครับชาฉีเนี่ยก็จะ buff นะครับก็จะมีในเรื่องของการสถานะสอง turn ถ้า เอ ซี ซี เยอะนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะติด dot นะครับนอกจากว่าต้นไม้เนี่ยเข้า turn มาแล้วก็ลบ buff เราออกไปนะดูนะต้นไม้เข้า turn เห็นไหมลบ buff ไปละเกราะหายนะครับผมโล่หายนะฮะดอกไม้เนี่ยลบโล่ได้ด้วยนะเออต้องบอกไว้ก่อนว่าดอกไม้ลบโล่ได้ด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าเรื่องของโล่เนี่ยต่อให้เราโดนลบไปเราก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเวลาที่เราเข้า turn นะครับหากมี skill สามของฟูฉีอยู่เราเนี่ยจะได้โล่กลับคืนมานะครับผมในส่วนที่หายไปขึ้นอยู่กับเลือดของฟูฉีนะครับยิ่งเลือดเขามีเยอะเท่าไหร่ ก็จะได้โล่มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็น Impact ของตัวละครตัวใหม่นะครับใครยังไม่มีไปเปิดตู้กาชาซะตู้กาชายังคงอยู่นะครับผมก่อนที่มันจะหายไปเพราะถ้ามันหายไปเนี่ยกว่าจะสุ่มได้น่าจะลำบากน่าดูนะครับผมอ่ะ นี่ส่วนวาเลเรียนก็นั่งเท่ๆอยู่บนลูกบอลอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ key หลักก็จะอยู่แค่สามตัวนี้แหละที่เราเนี่ยจะเล่นเป็นหลักนะครับตัวของอ่าน้องค้อนนะครับเน้นเปิด buff อย่างเดียวลิตติ้งก็ทำ damage อย่างเดียวนะครับผมส่วนตัวของฟูฉีเนี่ยทุกครั้งที่เขาโจมตีก็จะมีการดึงเกจ turn ให้กับเพื่อนด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูเขาเข้า turn นะ อ่ะดูเขาเข้า turn นะครับแล้วก็เวลาเขาตีลิตติ้งเกจเพิ่มขึ้นมาไหมอ้าวพอดีเลย <laughs> กด skill สามซะอย่างนั้น <laughs> ถ้ากด skill สามเนี่ยก็คือจะไม่ได้เกจ turn นะครับแต่ถ้าเขาตีปกติหรือว่า skill สองไปเนี่ยเขาจะดึง turn มาให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าถ้าหากว่าเราทำตัวของ speed ได้เยอะๆเนี่ยมันก็จะช่วยดึงเกจ turn ให้กับเพื่อนเนี่ยเข้า turn ได้เร็วนะครับโดยเฉพาะตัว damage เราที่เราเนี่ยไม่ได้ทำในเรื่องของการเพิ่ม speed มาเลยนะครับจะช่วยได้เยอะอ่ะรอบนี้เข้าแล้วนี่เห็นไหมดึงเกจดิตติ้งขึ้นมานะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้า turn ได้เร็วขึ้นเนาะ โอเคนะครับก็จะเหลือ phase สุดท้ายแล้วนะครับนี่ดอกไม้ก็ติด dot แล้วก็วิวัฒนาการนะครับแต่ว่าเรา damage พอเนาะก็จะมีการจบ damage ที่ประมาณนี้แหละนะครับ ulti ประมาณสามรอบของดิตติ้งก็คือตายละนะครับอ๋อแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของเวอร์เลียนนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยย้อนดูในคลิปละกันเนาะเวลาที่เขานั่งลูกแก้วเนี่ยนะครับจะมีข้อดีอีกอย่างนึงก็คือเขาจะแจก buff ที่เรายังไม่มีโดยเฉพาะอันแรกเนี่ยถ้าหากเราไม่มี buff damage เขาแจก buff damage อย่างแน่นอนซึ่งมันทำให้ตัวของดิตติ้งเนี่ยไม่ต้องหาตัว buff damage มาเพิ่มเติมนะครับวอลเลเลียนเนี่ยสามารถแจกให้ได้อยู่แล้วนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แหละ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมโดยเฉพาะสายฟรีนะครับที่เราเนี่ยอาจจะไม่มีตัวละครแสงมืดเก่งๆในการนำมาผ่านด่านอย่างลิลลี่เลยเนี่ยก็ถือว่าเอาตัวละครพวกนี้แหละไปใช้งานได้แบบสายฟรีได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วน rune เนี่ยถ้าหากว่าใครยังไม่มี rune แรงๆอย่างตัวของดิตติ้งที่ใส่อยู่ก็แนะนำไปดูคลิปไกด์ผ่านด่านเทอร์มาตอนกับคลิปไกด์ผ่านด่านของนิโคนาน่าระดับ Inferno นะครับไปหา rune กับสัตว์เลี้ยงมาใส่เราก็จะสามารถได้ damage ดิตติ้งแรงๆประมาณนี้แล้วเนาะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสำหรับเกม Etheria Restart ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน